เชิญท่านต่อไปครับท่านเบญจาแสงจันทร์ครับเชิญครับ
เรียนท่านประธานสภาดิฉันเบญจาแสงจันทร์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลค่ะท่านประธานคะจากร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปี 65 ดิฉันได้ขอแปรญัตติตัดงบประมาณในมาตรา 14 กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ลง 20% ค่ะโดยเฉพาะในส่วนของกรมหม่อนไหมที่ดิฉันจะขออภิปรายว่าเพราะเหตุใดประเทศไทยยังสามารถสนับสนุนผ้าไหมได้โดยอาจจะไม่จำเป็นต้องมีกรมหม่อนไหมและทำไมกิจการเกี่ยวกับหม่อนไหมของไทยถึงไม่จำเป็นต้องเป็นหน่วยงานที่ใหญ่ระดับกรมขนาดนี้ค่ะ ท่านประธานคะก่อนที่ดิฉันจะอภิปรายในรายละเอียดดิฉันต้องขอย้ำว่าดิฉันไม่ได้มีปัญหาอะไรกับกิจการไหมไทยนะคะแต่ดิฉันยังสนับสนุนงานหัตถศิลป์สนับสนุนเกษตรกรผู้เลี้ยงไหมชื่นชมภูมิปัญญาของผู้ทอผ้าไหมและดิฉันทราบดีค่ะว่าผ้าไหมไทยเป็นเอกลักษณ์พื้นถิ่นเป็นภูมิปัญญาที่สะท้อนให้เห็นถึงศิลปะวัฒนธรรมของคนไทยและดิฉันเห็นว่าควรมีการยกระดับให้เป็นศิลปะวัฒนธรรมของคนไทยด้วยช่วยยกระดับกระตุ้นเศรษฐกิจฐานรากและทำให้ประเทศมีความเข้มแข็งเพื่อช่วยให้เกษตรกรผู้มีอาชีพปลูกหม่อนเลี้ยงไหมและทอผ้าไหมมีรายได้ที่เพิ่มสูงมากขึ้นค่ะ แต่ที่ดิฉันได้ขอเสนอให้ปรับลดงบประมาณของกรมหม่อนไหมลงดิฉันมีเหตุผลหลักๆอยู่ด้วยกัน2ประการดังต่อไปนี้ค่ะเหตุผลประการที่1นะคะตลาดของหม่อนไหมนั้นมีขนาดที่เล็กมากค่ะเมื่อมีมูลค่าเพียงแค่ 3,200 ล้านต่อปีนะคะแบ่งเป็นตลาดผ้าไหมในประเทศ 3,000 ล้านตลาดผ้าไหมส่งออกไปต่างประเทศแค่94ล้านค่ะที่เหลือ107ล้านเป็นการส่งออกลังไหมและเส้นไหม เมื่อมาเปรียบเทียบกับตลาดสินค้าเกษตรประเภทอื่นๆแล้วนะคะอย่างเช่นวัวค่ะเราจะเห็นว่าประเทศไทยมีการบริโภคผลิตภัณฑ์จากวัวเช่นเนื้อวัวนมวัวทั้งภายในประเทศและส่งออกไปขายต่างประเทศรวมๆกันแล้วนะคะสูงถึงกว่า 70,000 ล้านบาทต่อปีค่ะ แต่เราก็ไม่เห็นที่จะต้องตั้งกรมวัวขึ้นมาเพื่อดูแลวัวในประเทศเลยนะคะ ท่านประธานคะที่ดิฉันยกตัวอย่างของเรื่องวัวขึ้นมาพูดไม่ใช่เพื่อจะให้มีการจัดตั้งกรมวัวนะคะเพราะวัวเองก็มีกรมปศุสัตว์ที่ดูแลกิจการเกี่ยวกับสัตว์ทั้งหมดอยู่แล้วแต่ดิฉันจะชี้ให้เห็นว่าการที่รัฐจะสนับสนุนการเกษตรนั้นไม่จำเป็นเลยค่ะที่จะต้องตั้งหน่วยงานระดับกรมขึ้นมาดูแลมิหนำซ้ำนะคะการตั้งหน่วยงานระดับกรมขึ้นมาโดยไม่จำเป็นนะคะจะทำให้เกิดปัญหาในทางงบประมาณเกิดขึ้นด้วยค่ะ และเมื่อหน่วยงานมีสถานะเป็นกรมนะคะ สิ่งที่จะตามมาก็คือการเปิดตำแหน่งอธิบดีค่ะ มีรองอธิบดี แล้วก็ยังมีการตั้งสำนักและกองงานภายในที่ทำหน้าที่เกี่ยวกับธุรการและเอกสารขึ้นมา รวมไปถึงมีการก่อสร้างอาคารสำนักงาน ทั้งในกรุงเทพแล้วก็ต่างจังหวัด ซึ่งเรื่องนี้นะคะเป็นการสร้างภาระให้กับงบประมาณแผ่นดินอย่างมากมหาศาล โดยไม่จำเป็นอย่างยิ่งเลยค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ กิจการหม่อนไหมที่อาจจะเป็นตลาดเฉพาะ ไม่ได้ใหญ่โตมากนัก จึงอาจจะไม่จำเป็นต้องมีสถานะเป็นกรมหรือไม่คะ แต่ควรจะมีสถานะเป็นสำนักสังกัดภายใต้กรมอื่น หรือควบรวมกับกรมปศุสัตว์ หรือว่า ในส่วนนี้อาจจะนำไปลดงบประมาณในส่วนด้านธุรการเอกสาร หรืออาคารสำนักงานที่ซ้ำซ้อนไม่จำเป็นลงได้ด้วยค่ะ และจะสามารถนำเงินงบประมาณในส่วนนี้มาใช้เพื่อพัฒนาศักยภาพ ใช้พัฒนาทำให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับพี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงไหมให้ดียิ่งขึ้นได้ด้วยค่ะ ในส่วนของเหตุผลประการที่2นะคะ ดิฉันอยากจะเชื้อเชิญให้ท่านประธานและเพื่อนสมาชิกดูรายละเอียดจากการใช้งบประมาณของกรมหม่อนไหมค่ะ รบกวนขอสไลด์ด้วยค่ะ ท่านประธานรบกวนดูที่สไลด์นะคะ จะเห็นว่าเงิน 506 ล้าน ที่กรมหม่อนไหมได้รับกว่า 60% ค่ะ หรือจำนวนมากกว่า 316 ล้านบาทค่ะ ได้ขอจัดสรรเป็นงบประมาณบุคลากร และเป็นเงินเดือนข้าราชการพนักงานลูกจ้าง เป็นค่าทำการนอกเวลา เป็นค่ารถประจำตำแหน่ง จนไปถึงเป็นค่าจ้างเหมารปภ.ในการดูแลอาคารสำนักงานค่ะ ซึ่งงบประมาณในส่วนนี้หากมีการยุบเลิก ควบรวมกิจการ ควบรวมกรม แล้วถ่ายโอนภารกิจไปไว้ให้กับหน่วยงาน หรือกรมที่มีความเกี่ยวข้องและภารกิจใกล้เคียงกัน ก็จะสามารถลดงบประมาณลงได้อย่างน้อยๆนะคะ ราวประมาณ 20% เลยค่ะ ส่วนงบประมาณที่มีไว้สำหรับดำเนินกิจการนั้น มีเหลืออยู่ 190 ล้าน และในจำนวน 190 ล้านนะคะ มีอยู่ 65 ล้านค่ะ ที่เป็นค่าอุปกรณ์สำนักงาน ค่าเช่ารถยนต์ ค่าน้ำ ค่าไฟ ค่าจัดอบรม ค่าจัดนิทรรศการ ส่วนอีก 37 ล้านเป็นเงินค่าวัสดุการเกษตร เช่น รถแทรกเตอร์ รถไถที่ใช้สำหรับแปลงปลูกหม่อนของกรม และยังเป็นงบในโครงการในพระราชดำริอีก 15 ล้านค่ะ สุดท้ายนะคะ งบประมาณที่เกิดประโยชน์กับเกษตรกรจริงๆค่ะ เหลือเพียงแค่ 40 ล้านบาทค่ะ ที่จัดสรรให้เป็นงบที่เกี่ยวข้องกับการตรวจประเมินคุณภาพผ้าไหม จัดซื้อท่อนพันธุ์หม่อนสำหรับแจกจ่ายให้กับเกษตรกร ท่านประธานคะ จากงบประมาณของกรมหม่อนไหมทั้งหมด 506 ล้านนะคะ เกินครึ่งหนึ่งที่ถูกจัดสรรเป็นงบบุคลากร งบที่เกษตรกรผู้เลี้ยงไหมทั้งประเทศจะจับต้องได้จริงๆ ก็มีแค่ 40 ล้านบาทค่ะ แบบนี้เรายังควรจะให้กรมหม่อนไหมดำเนินการในสถานะเป็นกรมอยู่จริงๆเหรอคะ สไลด์ต่อไปค่ะ นี่ยังไม่นับรวมโครงการประหลาดๆที่ชวนให้สงสัยนะคะว่ากรมหม่อนไหมขอจัดสรรโครงการที่ใช้ทำการตลาดนำการผลิตด้านสินค้าหม่อนไหม ใช้เงินทำโครงการ 3.75 ล้านบาทค่ะ แต่ตัวชี้วัดของโครงการคือ มูลค่าการจำหน่ายผลิตภัณฑ์หม่อนไหมภายใต้โครงการนี้ มีมูลค่า 2.5 ล้านบาทค่ะ หมายความว่าใช้เงินทำโฆษณา 3.7 ล้านบาท แต่ตั้งเป้าขายไว้ 2.5 ล้านบาท นี่เป็นเรื่องที่น่าประหลาดใจอย่างยิ่งค่ะ และทั้งหมดนี้เองค่ะ จึงเป็นเหตุผลที่ดิฉันเห็นว่างบประมาณในส่วนนี้สามารถถูกปรับลดลงได้ค่ะ ท่านประธานคะ สิ่งที่ภาครัฐควรจะทำและไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานระดับกรมหรือระดับสำนักนะคะ ควรจะต้องมีการพัฒนากิจการ ไม่ว่าจะเป็นกิจการหม่อนไหม ก็ควรที่จะต้องมีการพัฒนามากกว่านี้ค่ะ ควรมีการศึกษาเรื่องของการป้องกันโรคที่เกิดขึ้นกับหนอนไหม แต่ดิฉันก็กลับไม่เห็นการตั้งงบประมาณที่ใช้แก้ปัญหาในส่วนนี้นะคะ ภายใต้งบประมาณวงเงิน 506 ล้านที่ขอจัดสรรเข้ามา ไม่มีงบประมาณที่สร้างคุณค่าทางโภชนาการให้กับการกระตุ้นหนอนไหม หรือผลิตใยไหมที่มีคุณภาพเลยค่ะ ดังนั้นดิฉันจึงขอปรับลดงบประมาณในส่วนของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ลง ตามที่ได้แปรยติไว้ โดยเฉพาะงบประมาณของกรมหม่อนไหม ที่ไปใช้ในเรื่องของการอบรมสัมมนา และเป็นงบบุคลากรที่เยอะมาก และแทบจะไม่ได้นำมาเพิ่มขีดความสามารถ หรือสร้างประโยชน์ให้กับเกษตรกรผู้ปลูกหม่อนเลี้ยงไหมเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับเชิญท่านต่อไปครับ